จุดแรกที่เราจะไปดูซากุระบานตรงนี้นะครับ เข้าทางนี้เลยนะครับของดอยช้างนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เข้าตรงนี้จะมีดอกซากุระข้างในสวยมากครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ พอเข้ามาก็จะเจอพญาเสือโคร่งตรงนี้ครับ สวยมากเลยครับ สี่ห้าต้นครับกำลังบานเต็มที่เลยครับ บริเวณข้างในนี้เป็นดงเลยครับ เยอะมากครับฝั่งนู้นครับ ดอกพญาเสือโคร่งครับ จุดนี้ ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ครับ จะมีต้นพญาเสือโคร่ง สามสี่ต้นตรงนี้ครับ จะบานแบบนี้ครับ จะเป็นสนามหญ้า กำลังบานเต็มที่เลยครับ อาทิตย์นี้ ข้างล่างจะเป็นลานหญ้านะครับ ข้างบนก็จะเป็นต้นซากุระสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูดอกบนดอยช้างกันนะครับ ชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นครับ จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น ห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าศูนย์เกษตรวิจัยดอยช้างนะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะขึ้นไปนอนข้างบนนี้นะครับ นี่ซูมซูม ปึ๊บ มีดอกพญาเสือโคร่งบานเต็มเลยครับ กาแฟฟรีก่อนนอนครับหนึ่งแก้ว นี่ครับสวยมากเลย พญาเสือโคร่งดอยช้างครับ อาทิตย์นี้ยังสวยอยู่ครับ ถ้าเดือนหน้ามานี่อาจจะร่วงไปแล้วครับ ซอเก็บหลัวครับ เอาไปย่างจีนเมื่อคืนครับ คืนนี้ คืนนี้ย่างจีน โอ้ลุงอ้วน ได้เยอะเลย โอ้ฝีมือนะเนี่ย กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เต็นท์ผมนี่ มีเทอเรสด้วยครับเต็นท์ลุงอ้วน นี่ครับโอ้โหบรรยากาศดีมากครับวันนี้ที่ดอยช้าง แต่คนก็มากางเยอะเหมือนกันครับ เต็มพื้นที่เลยครับ นี่ครับ ข้างบนเป็นดอกพญาเสือโคร่งครับเต็มดอยเลยครับ ข้างล่างเป็นจุดชมวิวนะครับของลานกางเต็นท์ดอยช้าง ตรงนี้เลยครับ ศูนย์เกษตรดอยช้างจะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นทางข้างด้านข้างนี้มานะครับ บรรยากาศดีมาก พระอาทิตย์กำลังจะตกครับที่ดอยช้าง ตรงนี้จะมีลานกางเต็นท์สามชั้นนะครับนี่ชั้นแรก ตรงนี้เป็นชั้นที่สองนะครับ อาจจะมีชั้นที่สามข้างบนนี้นะครับ ดอกสวยมากเลยครับ สวัสดีครับลุงอ้วน
สวัสดีครับ วันนี้ เจอกันอีกแล้วครับ กับทัวร์แก่ๆและเชียงรายที่รักนะครับ วันนี้เจอกันที่ดอยช้างครับ บรรยากาศกำลังสวย
สวัสดีครับคุณนุ้ยคุณกรอยนี่ เขาเรียกว่าสาว
วันนี้มีนางเอก
สาวในช่องมีนางเอกในช่อง
วันนี้มีนางเอกมาทำอาหารด้วยนะ
วันนี้ย่าอย่างกินครับ
วันนี้ว่าจะทำอะไรนะ
ปิ้งย่าง
ปิ้งปิ้งจิ้น
ทำไอ้สเต็ก
นี่สเต็กซี่โครง
ซี่โครงหมู ครับ
นุ้ยเอาอย่างมา
ปิ้งสามชั้น
นี่แล้วแป้ง
อืม
อาหาร
นมเหรอ
ฮะ
แป้งนมอยู่ไหน
แป้งนมไม่มี
โอ้ย
<laughs> มาตันแล้ว ไม่ทัน ร้านนั่นมันมีอ่ะ
งามงามงาม โอ้ยสวยสวย
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ดอยช้างครับตอนเย็นครับบริเวณลานกลางเต็นท์ เกษตรที่สูงดอยช้างครับสวยมากครับ พระอาทิตย์ตกแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีมาก ครับท้องฟ้าท้องฟ้าเปลี่ยนสีแล้วครับ
เอาไว้ไร
แม่ครัวยังอย่างกินนี่
ปิ้งหมูนะคะปิ้งหมู
ปิ้งหมู โอ้โห
มีนางเอกมาทำอาหารให้กินนะครับวันนี้
ชุดทำอาหาร
สื่อแต่ใดนี่นะ
สองร้อยปลายครับ
ย่างหมูซี่โครงหมูครับ เดี๋ยวจะทำสเต็ก
ก็จะถือขึ้นเงา
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ขออนุญาต happy birthday ลุงอ้วนครับผม Happy birthday ครับผม
Happy birthday to you
ป้าป้า
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นี่ Happy birthday to you ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน
เป่ากระเจ้าเป่าก่อนเป่าเทียนก่อน
เอาต่อ
ไอ้ดับดับดับ
จับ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 
ดับดับเอ้
<laughs>
โอ้ยังไฟแดงๆอย่างนี้นี่ ขอบคุณนะครับ
เค้กเค้กดอยครับอะไรกินกินเค้กวันเกิดหนะครับ
อันนี้ อันนี้มาเซอร์ไพรส์ผมกะครับ
เอาเทียนออกแต่เจ้าเอาเทียนออก
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
เอาเทียนออกแต่เจ้าเอาฐานเทียน
เอาเตือนออกก่อน
มันกินมาได้
ง่าย
โอ้ นี่ซุกแล้วกันนี่ โอ้โห สเต็กซี่โครง ดีน่ากินน่ากิน
เดี๋ยวได้ให้นางเอก ชิมกันนี้
นี่ลุงทำอะไรนี่
อันนี้ทำสเต็กครับ ใส่หอมใหญ่ลงไป
แล้วก็ นุ่ยๆเหรอ
ใส่พริกไทยหน่อย
นี่
ร้านข้าวไข่เจียวนะครับ เซเว่นหัวฝาย
อย่า
เชิญไปอุดหนุนนะครับช่วงนี้ไม่ไหวครับโควิดมา
เซเว่นหัวฝายเนาะ
ขายไม่ดีเลยครับ
เออขายไม่ดี
ช่วยมาอุดหนุนผมหน่อยนะครับ
เซเว่นหัวฝายนะครับผมกับร้านฮายำข้าวไข่เจียว
ครับ หายำหายำหายำ
หัวไฟ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับสเต็กซี่โครงเดี๋ยวให้นางเอกของเราชิมนะครับ
ยกก่อนยกก่อน สเต็กปลาปลา
อื
มาได้โชว์เลย
มอร่อยไหม
เยี่ยมเลย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
สเต็กหมูครับซี่โครงหมู
หอมหอมเหมือนแบบ
อืม
อร่อย จริงมัด
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อืม อืม
ยั่ว ร้อนครับร้อนมือครับ
อืม
อร่อยอร่อยจริง
อุ้ยหอมหอมหอม
อร่อย
อะไรครับ
เดี๋ยวช่างภาพจะไปกินบ้างแล้วครับ
อืม
อืม
ลำ
อืมอร่อยจริงไอ้ อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ร้อนแล้วก็อร่อยด้วยอ่ะ
ใช่อย่างนี้คอย
จ้าอูหลงร้อยปีเจ้า ร้อยปีถึงจะออกมารับแขก
ปิ้งย่างนะเจ้า อร่อยไหมครับคุณลุงก้อน
หมูนุ่มดีครับ
อืมนี่
เหมาะสำหรับคนแก่ๆครับ
เอ้ากินเลย
อร่อยมาก
อืม ใส่อย่างเดียว
น้ำพรใช้เพราะว่า เอฟเฟกต์คนเดียวเนาะ โลกกันตั้งเนี่ยนะ
จุดให้บริการกาแฟฟรีของดอยช้างนะครับ ตรงนี้มาขอกาแฟฟรีทานได้เลยนะครับ มีอเมริกาโน่กับเอสเปรสโซ่ร้อนนะครับ ก็มีขนมปังปิ้งกันมีครัวซองสิบห้าบาท โอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้ง โอ้ยเช้าเช้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยซานครับเราลงมาละจากดอยช้าง ลงมาด้านนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับฝากกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ ทัวร์แก่ๆกับเชียงรายที่รักเลยนะครับ สวัสดีครับ